แล้วก็นัดหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่ารายงานชิ้นนี้จากมุมมองของภาคประชาชน จะเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนคดีและการสอบ
ผมขอฝากพี่ป้าน้าอาประชาชนคนไทยทั้งประเทศฝากแชร์เยอะๆนะครับรายละเอียดนี้เป็นรายละเอียดที่เราได้สรุปเบื้องต้นให้กับประชาชนได้ทราบว่าการดำเนินการของเราในปัจจุบันนี้มีรายละเอียดอะไรบ้างเดี๋ยวไปฟังที่อาจารย์ปานเทพได้อธิบายนะครับเพราะเรายื่นอุทธรณ์จนสำเร็จนะครับและเราได้เห็นเอกสารทั้งหมดของตลที่ได้สรุปจนมีคำพิพากษาของคนบนเรือทั้งหมดนะครับสิ่งที่เราได้เห็นนะครับโอ้โห ไม่ต้องห่วงครับขอให้อดใจรอครับ ทุกอย่างมันมีขั้นมีตอนมีเวลาของมันครับแบ่งเป็นสองภาคส่วนนะครับภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมก็คือลุงอัจฉริยะนะครับโดนฟ้องโดนตลฟ้องยี่สิบเอ็ดนายยกฟ้องมาแล้วนะครับจนมีคำพิพากษาและเราส่งมอบหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ที่ไปพิสูจน์กับตลยี่สิบเอ็ดนายนะครับ และยกฟ้องนะครับให้กับดีไอตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือเอื้อประโยชน์ให้กับผู้กระทำความผิดหรือไม่นะครับ ส่วนของภาคประชาชนนะครับอันนี้นะครับแล้วก็แม่ก็ยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับลุงอัดโดนฟ้องเยอะนะครับอัยการเจ้าของสำนวนด้วยนะครับหมอนิติเวชด้วยครับและเรามีการดำเนินการคนบนเรือกลับด้วยนะครับแต่ไม่เป็นข่าวนะครับขอให้อดใจรอครับส่วนเจ้าหน้าที่รัฐก็คือ ดี ไอ ได้รับเอกสารจากเรานะครับและตอนนี้เราได้จัดทำเอกสารเพิ่มเติมหลังจากเราคัดคำพิพากษามานะครับสิ่งที่เราได้เห็นได้ตรวจสอบ และระดมสมองกันนะครับโอ้โห เดี๋ยวทุกคนจะทราบครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับแตงโมนะครับมันมีมากกว่านั้นครับฝากด้วยนะครับ อดใจรอครับไปรับชมครับ
และย้ำว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมด ไม่ใช่ไม่คืบหน้าและอยู่ที่เดิมนะครับณ ปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้นำจากสิ่งที่มีการใช้จริงในชั้นการ สืบสวนสอบสวนและกระบวนการยุติธรรม ได้เห็นพยานหลักฐานและวัตถุพยาน จึงนำมาวิเคราะห์เพิ่มเติมบางอย่างยืนยันในสิ่งที่เราเคยวิเคราะห์และตั้งข้อสงสัยไว้ บางอย่างเป็นข้อมูลเพิ่มเติม และบางอย่างเป็นประเด็นที่ทาง ดี เอส ไอ ต้องทำการดำเนินการเพิ่มหลังจากนี้ แล้วหลังจากยื่นไปแล้วนะครับ เราก็จะมีการประชุมคดีอีกครั้งในขั้นตอนต่อไปเพื่อ
จะ บอกว่าใครจะรับเอามาเซฟได้
จะหาผู้รู้เนี่ยในการดำเนินการขั้นตอนต่อไปในท้ายที่สุดนะครับ คุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับ
คือ ที่ผม พูดวันนี้นะฮะ ที่มันเป็น PowerPoint เนี่ยนะฮะ ผมสองไฟล์ผมไว้ในนี้แล้ว ถ้าเกิด ได้แล้วไม่ผมเอาเอาทำไปเลยฮะอาจารย์แล้วถ้าใครจะมาขอดูดก็โอเคเลยเผื่อมันไม่ชัดอ่ะพวกคลิปเคิร์ฟที่ คุณอะไรทั้งหลายอ่ะทดส่งทดสอบอะไรทั้งหลายอ่ะ
ครับ
นะ
ตอนนี้ให้สื่อมวลชนถามเพิ่มเติมได้ครับเชิญครับ
ถือว่าเป็นการแถลงปิดคดีในส่วนของภาคประชาชนได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
คือเราถือว่าเป็นการสรุปความคืบหน้าจากมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินที่ได้ดำเนินการจนถึงขั้นจะไปสรุปสิ่งที่เราเห็นมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ
อ่า
ส่วนการจะปิดคดีเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่เรานะครับ คนที่ทำเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยก็คือทางกรมสอบสวนคดีพิเศษที่จะไปสรุปเรื่องการบิดเบือนคดีความ เราต้องเริ่มบันไดขั้นแรกให้ถูกต้องก่อน ถ้าบันไดขั้นแรกถูก มันก็จะไปสู่การขั้นต่อไปในการดำเนินการที่ถูกต้องหลังจากนั้นครับ
ในมุมของเราที่เป็นภาคประชาชนนะคะยังมองว่ายังมีจุดไหนที่ถูกปกปิดอีกไหมและถ้ามีมองว่าหลักฐานมันอยู่ตรง
ผมว่าเฉพาะที่นำเสนอตอนนี้มันไม่ใช่ก้อนการปกปิดนะครับ ผมว่าพิรุธมันเพียบเลย มันเยอะมากนะครับ และมันไม่สามารถ จะสรุป ได้ว่าแตงโมตกเรือและโดนใบพัดเรือได้ จากสิ่งที่เราสรุปมาทั้งหมด แล้วก็น่าจะมีการอำพรางข้อเท็จจริงเหล่านี้เป็นขบวนการ
อาจารย์วันเทพหวังว่าจะเอาผิดใครได้บ้างไหมคะ
รับรองติดคุกหมดแหละ
รอ DSI ครับ นี่เป็นขั้นแรกก่อน หลังจากนั้นค่อยไปสู่ขั้นตอนต่อไป ต้องเริ่มจากเม็ดกระดุมเม็ดแรกถูกก่อน เม็ดแรกขนาดนี้ไม่ได้ถามว่าใครทำแตงโม ถามว่าบิดเบือนคดีความจริงหรือไม่ก่อน และเพื่ออะไร การที่เรารู้อย่างนั้นก็จะนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปว่าทำไมถึงมีการบิดเบือนคดีความ ถึงจะรู้ได้ นะครับ เมื่อรู้แล้วถ้าเป็นการบิดเบือนเป็นข้อยุติจริง ก็แปลว่าต้องมีการรื้อฟื้นคดีใหม่ ให้มันถูกต้องหลังจากนั้น ทำทีละขั้นครับ
ขออนุญาตผมตอบในฐานะที่ทำมาสี่ปีได้ไหมครับ
ได้ ได้
ไม่ยุติครับ คือ
อืมรู้ไหม
สองเก้าสองทับสองห้าหกหกคดีที่ศาลนนทบุรีอาจจะยุติ ประมาทเป็นเป็นผู้อะไรเป็นสาเหตุที่ผู้เสียชีวิต แต่ผมจะฝากไปทางผู้เกี่ยวข้องกับระบบความยุติเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมนะมีผมไม่อาจก้าวล่วงอำนาจศาลแต่ผมไม่รู้ว่าต่างประเทศเขาจะก้าวล่วงท่านว่า ผมไม่ทราบ การที่จะไปบอกว่าตกท้ายเรือโดนใบพัดโดยแปดน็อตเนี่ยมันเป็นความอายถึงชั่วลูกชั่วหลานเลย แล้วก็ฉี่นั่นนะซึ่งโอเค ทางท่านอันนี้ผมฟังมานะเขาอยากจะให้มันจบจบฟ้องไปฟ้องกันมา แต่ท่านต้องคิดว่าการฟ้องกันไปฟ้องกันมาเป็นเป็นโอกาส มันจะมันจะทำให้สิ่งที่ไม่เคยขึ้นในศาล ไม่ได้ไปพูด ต้องเข้าใจนะฮะว่า เราฝ่ายค้านไม่มีโอกาสได้พูดเลย นะฮะ ทางคดีสองเก้าสองทับสองห้าหกมันก็อย่างเงี้ยตามที่ว่าแต่มันจะมีคดีย่อยครับ จะมีคดีย่อยในเร็วๆนี้
และ
ซึ่งและอาจจะไม่ได้ขึ้นที่ศาลนนทบุรีด้วยนะครับอาจจะเป็นศาลอื่นผมขอพูดแค่นี้ครับ
และและเรียนให้ทราบนะครับว่า
บอกบอกเลยคดีย่อย
คดีนี้นะครับในขณะที่เราดำเนินการอยู่ในขณะนี้เนี่ย เรามีความคาดหวังที่จะเชื่อมโยงไปสู่ การแสวงหาความจริงเพื่อจะ หาข้อยุติจากเริ่มต้นจากการบิดเบือนคดีความ นะครับนี่คือสาระอันแรกก่อน และเราก็คิดว่าณขณะนี้เรามีการปรึกษาหารือจากอีกหลายส่วนนะครับ ผมขออนุญาตน้องน้ำหอมเนี่ยมาช่วยกับเราหลายคืนแล้วอาโผล่มาหน่อยอยู่สำนักงานอรุณอมรินทร์เพื่อให้ทราบว่า ทาง ทีมงานเราเนี่ยได้ดำเนินการ
ยืนยืน
ไม่ใช่เฉพาะอยู่แค่นี้นะครับ
นั่งเหรอนั่งเหรอ
แต่มีทีมงานแล้วก็มีอัยการมาช่วยงานเรานะครับบางท่านที่อยากบำเพ็ญอาสาสมัครในการช่วยวิเคราะห์แล้วก็การดำเนินการต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ยดังนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันเป็นเพียงแค่ขั้นตอนหนึ่งที่เรานำสู่กระบวนการ สืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ เราหวังว่าวันนี้ที่เรานำเสนอวันนี้ประชาชนรู้แล้ว รู้หมดแล้วนะครับที่เราเสนอเนี่ย DSI ก็ต้องรู้เช่นเดียวกัน เมื่อเรารู้เท่ากันเนี่ยก็ต้องแปลว่าเราทุกคนต้องช่วยแสวงหาความยุติธรรมร่วมกัน นะครับสำหรับวันนี้เราผมทำมาปีหนึ่งอาจารย์หมอธวัชชัยและคุณเอกราชเนี่ย ทำมาสี่ปีแล้วปีที่สี่และได้อาจารย์คมสันมาในช่วงของการสรุปเนี่ย เราเชื่อว่าเอกสารชิ้นที่เราจะเสนอวันพฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสาระสำคัญ เป็นสาระสำคัญ ต่อการสรุปคดีของกรมสอบสวนคดีพิเศษต่อไปแน่นอนครับ
เมื่อสักครู่นี้คุณสนธิเข้ามานั่งฟังด้วย แสดงว่าท่านเองก็ยังตามคดีนี้อยู่เหมือนกัน
คุณสนธิเนี่ยก็ถือว่าเป็น เจ้าบ้านพระอาทิตย์นะครับเป็นผู้ริเริ่มทำให้เกิดมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน แน่นอนคดีนี้ต้องอยู่ในความสนใจท่านก็ตัดสินใจมานั่งฟังเองเมื่อสักครู่ก็แสดงว่าอยากจะรู้ในรายละเอียดนะครับจริงๆผมก็นำเสนอมาเป็นระยะแต่ว่ามานั่งฟังเพื่อให้ได้ยินอย่างชัดเจนเพราะว่าเราใช้เวลานานในการนำเสนอแต่ละคน วันนี้เราใช้เวลาหลายชั่วโมงนะฮะ แต่ก็เป็นแค่ส่วนเดียวเพราะเราย่อมาเท่านั้นเอง นะครับแต่ว่า ก็คิดคิดว่าทุกคนจะได้เนื้อหาสาระสำคัญไปสรุปต่อไปหลังจากนี้เนี่ยผมว่าสามท่านเนี่ยจะมีเวลาไปออกรายการต่างๆหรือสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้ถ้ามีคำถามนะครับ
ขออนุญาตสอบถามในนามตัวแทน เอฟ ซี ได้ไหมคะ ที่ทำกิจกรรมให้น้องแตงโมมาตลอด ก็คือว่า จากจาก อาจารย์หมอจะรู้จักจิ๊บอยู่แล้วนะคะ ก็คือว่าจากที่ทำกิจกรรมหรือติดตามน้องมาตั้งแต่วันที่น้องตกเรือจนถึงวันนี้ จะนำกระบวนการไปถึงแบบจับต้นตอไปถึงตัวพี่เป้งหรือใครก็ตามมาลงโทษได้ไหมคะ
เอาอย่างนี้ เราทำทีละขั้นครับ
ค่ะ
สำหรับภาคประชาชนซึ่งไม่มีอำนาจรัฐ ไม่มีอำนาจเรียกพยานหลักฐานเนี่ย สำหรับประชาชนสองมือเปล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าเรามาไกลแล้ว ในการเริ่มจากจุดที่สำคัญที่สุดว่าบิดเบือนคดีความไหม ส่วนผู้กระทำความผิดเนี่ย ผมยังเชื่อนะครับว่าถ้าเราทำต่อไปแล้วไม่หยุดเนี่ย มันต้องไปสู่สู่อีกจุดหนึ่ง ที่เราจะได้ความจริงเพิ่มเติมส่วนความจริงจะเป็นยังไงเนี่ย เราไม่ใช่เป็นผู้กำหนดนะครับ เจ้าหน้าที่รัฐตำรวจผู้ที่จะรื้อฟื้นคดี จะเป็นตัวกำหนดร่วมด้วย เช่น เราไม่ได้คาดหวังว่าคดีนี้เป็นเพียงแค่การให้ความยุติธรรมกับน้องแตงโม แต่เรามีความคาดหวังว่าคดีนี้จะนำไปสู่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งหมด ทั้งการสืบสวนสอบสวน และการมีส่วนร่วมประชาชนว่าจะไม่ยินยอมให้ใครบิดเบือนคดีความ เพื่อไปช่วยใคร ผมคิดว่าเราต้องเริ่มต้นจากจุดนี้ ส่วนความคาดหวังจากคดีว่าผู้กระทำความผิดนั้นเป็นอย่างไรเนี่ย มันไม่ใช่ภาคประชาชนเป็นผู้กำหนดแต่เพียงผู้เดียว ตำรวจผู้ที่จะไปรื้อฟื้นคดี ดี เอส ไอ ผู้ที่จะไปดำเนินการในการพยานหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม และที่สำคัญคือมัน สี่ ปีมาแล้ว เราไปเก็บหลักฐานย้อนหลัง ดี เอ็น เอ บางอย่างไม่ได้แล้ว แต่เราก็ต้องทำให้ถึงที่สุดครับ อย่างน้อยจุดเริ่มต้นให้เห็นว่าน้องแตงโมไม่ได้รับความยุติธรรม
อืม
ก็เป็นจุดที่สำคัญที่สุดแล้วครับ เราจะทำให้ดีที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขอตอบน้องจิ๊บได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
คืออันที่หนึ่งนะฮะ ต้องมีเอาคนใดคนหนึ่งเข้าคุกอะ แล้วเดี๋ยวมันแพ้แตก
นั่นแหละค่ะที่
มันจะลาม
เลย
นั่น
มัน
เอง
แหละค่ะที่ต้องการ
ก็จะกลายเป็นทำไมฉันต้องมาโดน ฉันต้องมาโดนอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วตำไม่ว่าจะเป็นตำรวจคือตำรวจก็ต้องมีโดนบ้างเนาะคน
โดนแน่ไอ้
ค่ะ
บนเรือก็ต้องโดนบ้างเนาะ
เพื่อนรัก
ใช่ค่ะ
เร็วๆนี้คุยเอา
แล้วก็อาจจะไม่ต้องโดน อาจจะไม่โดนไม่โดนคดีนี้นะ
เอาเพื่อนรักก่อนครับ
อาจจะอีกหลาย
อาจจะมีคดีอื่น เพราะว่าหลักฐานหลักฐานแล้วอีกอันหนึ่งนะ
ใช่ไหมทุกคน เอาเพื่อนรักก่อนนะ
พวกนี้เนี่ยนะเขารีดเขาไถเขาไอ้นั่นกันเอง
โอเคไหม
เอ่อพวกที่ทำชั่วเนี่ยนะมันต้องเป็นโอ้โหหลายสิบหลายจะร้อยคน
เดี๋ยวจัดให้
บางทีมันก็ต้องมาขอตังค์เออทำไงดีเนี่ย เงินผมไม่พอเมียป่วยลูกนั่น คุณไม่ต้องห่วงบาปกรรมอ่ะนั่นตลอด
มีจริง
ค่ะ
คุณก็ทราบใช่ไหมว่าเจ้าของเงินรายใหญ่ตอนนี้ก็ไปอยู่ คลองเปรมแล้ว
อืม
ค่ะ
ท่อน้ำเลี้ยงอ่ะไปแล้ว
อ่า
เออแล้วยังมีอีกหลายคน มีก็มีทั้ง ตำรวจใหญ่ที่นั่นก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากอยู่รักษาอยู่ เมียน้อยก็มีปัญหากับลูกชาย ลูกชายก็ ออกจากราชการแล้ว โอ้มันมี ดีเทลเยอะ ซึ่งพวกนี้นะฮะ
ค่ะ
พลเมืองดีก็จะทำหน้าที่ในการที่เอาให้ข้อมูลทางลับให้ไปโดนกันฮะ ไม่ปล่อยหรอกครับ
ขอบคุณค่ะ
และอย่างน้อยนะครับผมก็เชื่อเรื่องกรรมนะ สมมติว่ากรรมเรื่องบทลงโทษ ทางกระบวนการยุติธรรมก็เรื่องหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าคนที่ทำผิดเนี่ย ต้องทุกข์อยู่แก่ใจ เพราะเราไม่ได้หยุดที่จะแสวงหาความจริง อย่างน้อยเราก็ต้องทำให้ถึงที่สุดนะครับ
ผมผมผมทีนะครับในทำเป็น เอฟ ซี กับน้องจิ๊บจัดกิจกรรมเนาะให้น้องแตงโมอยู่เรื่อยๆครับผมทีนี้ผมถามเป็นความรู้ครับว่า อ่าในกรณีที่อ่าศพของน้องเนี่ยจะไปที่อ่านิติวิทยาศาสตร์อีกที่หนึ่ง
และถูกย้าย
แต่ถูกย้ายไปอีกที่หนึ่งในทางปฏิบัติจริงๆมันทำได้ด้วยเหรอครับ
คือ คือในทางปฏิบัติเนี่ยในระเบียบตำรวจเนี่ยเขาให้ไปยังโรงพยาบาลท้องที่ที่ใกล้
ครับ ครับผม ครับ
อืม
นะฮะกรณีถามว่าไปได้ไหมไปได้แต่มันมีความผิดปกติซึ่งมันไม่เป็นไปตาม วิธีระเบียบวิธีทำงานของตำรวจ
ครับ
ว่าด้วยคดี
มีพิรุธตั้งแต่แรก
นะครับ ครับมันมีพิรุธมีพิรุธในการเปลี่ยน
ไอ้ไอ้จุดนี้จุดนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
หลายคนถามหาพี่อัดว่าโอ๊ยพี่อัดถอนตัวหรือเปล่าเนี่ยหลายคนคิดถึงว่าเอ๊ะสรุปว่าพี่อัดไม่อยู่แล้วใช่ไหมกับทีมนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณครับ
คืออย่างนี้ครับ คุณอัจฉริยะเขาก็มีเรื่องที่เขาต้องทำ แล้วสิ่งที่เขาทำมาก็เป็นประโยชน์ต่อคดีมากนะครับ ไม่งั้นเราก็คงไม่มาถึงจุดนี้ และก็คดีที่ตำรวจครั้งหลังสุดเนี่ยฟ้องเขา สามสิบหก คน ผมคุณหมอธวัชชัย แล้วก็คุณเอกราชรู้แล้วแต่เป็นพยานทั้งนั้นครับ เพราะฉะนั้นเราแค่ แยกบทบาท แบ่งงานกันทำในสิ่งที่มีบทบาทของแต่ละคนที่มีหน้าที่ที่ต้องทำของตัวเอง ผมคิดว่าเราก็ยังแสวงหาความยุติธรรมให้กับคดีแตงโมอยู่ครับ ยังไม่ได้หยุด
คนอื่นๆนะคะอย่างเช่นอาจารย์ตรินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะยัง
เดี๋ยวผมผมขอตอบเสริมอาจารย์นิดนึงมาเรื่องของคุณอัดเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือ ที่หนึ่งคือคดีตำรวจสามหกคนเนาะ แล้วก็เดือนหน้าเนี่ย ก็จะมีอีกครับเดือนธันวา เป็นคุณหมอ คนสวยโดน เอก ปราจีนฟ้อง ก็จะมีแล้วของแกก็จะมีโดนหมอฟ้องอีก อ่าคือแล้วก็มีที่แกไปร้องเรื่องภาพตัดต่อที่ นนทบุรีซึ่งผมก็ กับคุณเอกก็ไปมาละ เดี๋ยวก็ต้องอาจจะมีต้องเรียกคนถ่ายครับ คนถ่ายภาพ <laughs> ก็ต้องโดนเจ้าของกล้องก็ต้องโดนอะไรเงี้ยก็ไปผ่านทางอัยการคือมันนัวเนียฮะอีกนานครับนาน
ถ่ายภาพ <laughs> มันใจ
ก็ก็ก็แกแหละแกจะจุด วางเพลิงแล้วแกก็ไปที่อื่นเดี๋ยวแกก็จะมีอยู่เรื่อยๆเนาะไม่ต้องห่วงแล้วแกก็จะไปจุดจุดอย่างเงี้ยต่ออ่าเนาะอ่า
อ๋อ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
โอเคครับ มีคำถามอื่นไหมครับ เชิญครับ
ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ ฝากพี่ปานาอาประชาชนคนไทยทั้งประเทศฝากแชร์ด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์ที่ส่งใต้คอมเมนต์มา ผมอ่านทุกคอมเมนต์และผมให้ผู้ใหญ่อ่านทุกคนนะครับ มีพลังบวกมากๆนะครับ ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะนะครับ เราคือภาคประชาชนที่มีส่วนร่วมนะครับ ความยุติธรรมเป็นของทุกคนนะครับ และทุกคนสามารถเข้าถึงความยุติธรรมได้นะครับ สิ่งที่พวกเราทำนะครับ ยังย้ำเหมือนเดิมนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อแตงโมเพียงอย่างเดียว แต่เราทำเพื่อระบบถูกต้องตามหลักความจริง เราทำเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตครับ สิบห้า ประเทศรับรองผลชันสูตรครับ ตามเอกสารคำพิพากษารหกสิบแปดนี้นะครับ จับตา สิบห้า ประเทศ เขามองอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ บาดแผลที่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือนะครับ ในส่วนของแม่แม่ป้าป้าลุงลุงที่ถามผมมาจำนวนมากนะครับ ช่องผมไม่ได้รับรายได้จาก YouTube นะครับ ถ้าอยากจะสนับสนุนเมตตาผมนะครับ ยินดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ทุกการส่งเข้ามาหรือให้กำลังใจสนับสนุนผมมานะครับ เป็นกำลังใจผมมากครับ ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตครับ ผมไปสุดซอยนะครับ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ ไม่เคยเหนื่อยครับ เพราะความยุติธรรมมีอยู่จริงครับ พี่สาวผมต้องได้รับความยุติธรรมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับ สุดซอยครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ส่งกำลังใจใต้คอมเมนต์มา เดี๋ยวผมให้ผู้ใหญ่อ่านทุกๆคนนะครับ ขอบพระคุณนะครับ อี พี หน้ารอเลยครับ